โอ้ หวานดีอ่ะ
ทีนี้ต่อไป
เฮ็ดหยังก่อนให้ได้ทิปติ
ทิป ทิป
ได้ทิปบ่
อันนี้ทิปเป็นเงินลาวถึงเท่าไหร่
ป๊า
แสน 100,000
100,000
ได้แสนหนึ่ง
เป็นแสน เป็นแสน
เป็นแสน
บ่มีผู้ใดได้ทิปคือข่อยหรอกเป็นแสน เออเนี่ย
โอ้
ครับ ครับ
เป่าแคนเป็นแสนพี่น้องเอ้ย
ทิปเป็นแสน
เป็นแสน
ใบละ 20,000
ใบละ
ใบละ 20,000
ใบละ 20,000
ใบละ 20,000
ซาวเอา ซาวเอา บัดนี้มื้ออื่นแฮงสิ
เอ้า ได้หลาย อันนี้เลขหยังนี่
มื้ออื่นสิบ่ได้เอากระสอบไปนำบ่
คือกับเลขไทย
ฮะ สวน
20,000
มื้ออื่นสิบ่ได้เอากระสอบไปนำบ่
โอ้ เอาคือเลข 4 เนาะ
บ่ สอง
เลข 2
20,000
ฮะ
เฮ้ย
นี่ไหม เลขไทย
เออ จะคืออยู่ จะคืออยู่ แต่เป็นเลข 2 เออ
เอ้า
คล้ายๆเลข 4 อยู่ แต่เป็นเลข 2
โอ้ เลข 2 เป็นจังซี่
เออ 20,000
โอ้ แต่บ่มีอันตัวนี้บ่ฮู้จักเลยนี่เนาะ
เออ แม่น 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 เบิ่งตัวนั้น เบิ่งเลขสากล
โอ้
เอา เป็นแสนเนาะ
เป็นแสนหนึ่ง
ป๊าด แสนหนึ่ง ไปซื้อรถกัน
ฮอดมื้อเมือนี่ได้เป็นล้านเลย
กระสอบพุ่นแล้วกับผู้น้อย
ได้เป็นล้านมาเนี่ย
บาทเนี่ย
กับผู้น้อยเป็นกระสอบ
เอาให้เพิ่นก่อน
เอาสุดๆ เอา
เพิ่นให้แสนหนึ่งแล้ว
เอามาดิ
เดี๋ยวไล่ ไล่ไหนบัดนี้ ยาวๆ ติบัดนี้
บัดนี้ยาวเด้บัด
ยาวๆ ยาวใส่อันดาว อันนั้นเด้ แดนเซอร์เด้
ล้างหอมแล้วแล้วบอก
ไว้ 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 ไว้
หยุดก่อน ล้างหอม หยุดก่อน หยุดก่อน
เพิ่นได้หลายปานใดก็ว่าหั่นน่ะ
ได้แสนหนึ่ง
แสนหนึ่งพะนะ ป้า
พี่น้องเอ้ย อยู่ไทย
เพิ่งแสนหนึ่ง
มีอีก มีอีก อ้ายมีอีก
พุ่น
นี่มาอีกแล้ว
มาไล่ข่อยสูงสุด 15,000
ไม่อีกจักเท่าไหร่บัดนี้
อันนี้
อันนี้ใบละหมื่นบ่
อันนี้ใบ
ใบละหมื่น
ใบละ 10,000
ใบละหมื่น
ใบละหมื่น ใบละหมื่น แจก
ใบละหมื่น
เออ มอบก่อน มอบเลย มอบเลย
มอบก่อน เสียง
พี่น้องเอ้ย ได้ทิป ได้ทิปก่อน
พี่น้อง อีกแล้ว อีกแล้ว แสนหนึ่ง
เห็น
แสนหนึ่ง แสนหนึ่งป๊าด พูดอ่ะ พูดอ่ะ
แสดงว่ายก แสดงว่ายกนี่สิยาวนี่ได้
ใบละ
โอ้ จังเลยยกละ
จักแสนแล้ว ว่าหัน ว่าหันเท่าไหร่ก็ว่าหัน
แสนหนึ่ง
อันนั้นแสนหนึ่ง
แสนหนึ่ง อันนี้ 200,000 แล้ว
200,000
200,000
200,000 แล้ว แม่นมีบ่ประเทศไทยอ่ะ ตัวอย่างเด้อ
ได้ออกรถแท้บัด
ออกรถแท้ไปเนี่ย 200,000 ขี่แม่นไปเต้นเที่ยว
เอาหลังจากเป่าลงอาจจะได้อีกจักแสนก็ได้
โอ้ย บาดเดี๋ยวเอาไปไว้เป็นขวัญ บ่ใส่บ่จ่ายเด้อ สาธุ
เอายาวว่ะเนี่ย
เอาไปไว้ห้านพระ
เนี่ย เนี่ย
เอ้ย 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 สมชื่อแอล
นี่ นี่ว่าเสียงข้างมัน นี่สวนไฟ สั่งตรงจากประเทศไทยครับ สมเพิ่นไปรับมาตั้งแต่ประเทศไทยอยู่พี่น้องเอ้ยพี่น้องทางนครหลวงเวียงจันทน์อ้วน หัวกันแล้วบัดนี้หัวกันแล้วพี่น้องทั้ง บรรยากาศบ้านๆดีๆครับพี่น้องทั้งประเทศลาวเฮานะครับ ตอนนี้ ครูน้อยกับหมอแคนสวนอยู่ นครหลวงเมืองจันทน์พี่เด้ตอนนี้นะครับ นี่ นี่
ตากรรมฐานหนึ่ง
บรรยากาศรอบกองไฟก็ว่าได้ครับ มื้ออื่นสิได้เดินทางไปภูเขาควายนะครับ
บรรยากาศได้ดีขนาดมีกองไฟ
ย้อนยุคย้อนยุค ชวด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 
200,000คือเฮ็ดคักแต่ว่า
ไว้200,000ได้ให้คุ้มค่าตัว
200,000
200,000ได้ล่ะ
กายแล้วกายแล้ว
ตัวสามนี่จาง ตัวเป็นล้านนี่แม่บ้านได้ไฟเอา
ปล่อยสโมกขนาดเลยบัดนี้
ปล่อยสมก
มือกองอะไรอยู่บ่
ไว้ได้เลยเนาะ
ครั้งแรกเลยนะ
เนี่ย
หน้าแมน
มาเถือกันมาอยู่
แล้วมีเห็นมึงเด้อ
บ่แม่นสิ
มีเสียงปีดอีกบ่แอลอ่อนเสียงปีด
เสียงข้างสนอกเสียงข้างสนอก ปีดพะนะทางนี้เอิ้นปีดติ ฮะทางนี้เอิ้นเสียงปีดติ
เสียงปิด
อันอยู่บ้านอยู่ไทยพุ่นเอิ้นเสียงข้างน้อยๆสวนเนาะ
ผมบ่เคยเห็นจักเทื่อได้แนวนี่นะ
ปกติมันเปียกเปียกไปสินะอันนี้เขาต้องเฮ็ดอันสัญลักษณ์ของเขานะ
แม่นแล้ว เป็นเวอร์ชันของเฮาเวอร์ชันเวอร์ชัน
ครับครับมันเป็นของเฮานะผู้อื่นเฮ็ดนำบ่คือ
แม่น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 
แม่นเฮ็ดคือกับบ่คือ
แม่นแม่น
เพราะว่าอันนี้มันสัญลักษณ์ของเฮา
signature
เออ
signature
จะได้พันจิมุนแค่ในเบิ่งอีก เป่าโอ้ย
เห็นแล้วส้มเมียก่อนเห็นแล้วส้มเมียก่อนเห็นแล้วส้มเมียก่อน
เออพิงไฟก่อน
หอมคอนี่อุ่นเครื่องไหนไหน
ยามืออื่นต้องไปจัดจัง มันจะเหมือนลม
ดู200,000น่ะ200,000น่ะ
ลินพอเป็นล้านมาได้เมื่อกี้นะมันไก่
เออคักอยู่ มาเล่าได้รถคันหนึ่ง ประเทศนอกพี่น้องเอ้ย ไปบ่ฮัดเนี่ยเคยมากก็บ่ได้มาดอกสมมัน
อันนี้
มากก็บ่ได้มา
อันทั้งคำพูดหน่อยบ่คือว่าสิได้มากัน
บ้าเหลียว
สายถือว่าสายบุญเลยอีกคนเราเรียก
สายบุญนี่แหละสายบุญตัวหลวงพ่อไปหับเอาคักเนาะ ไปฮอดไทยฮอดนาคักคัก
บ่ได้สีหอดเข่า
บ่ได้สีฮอดเข่า
เอาขั้นตอนสีเข้านี่ซอยๆมึงดู
ฮะ
โอ้ซอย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 ได้เพิ่นนะ
เนี่ยการสอยเนี่ย มันฉีเสียดสีกันระหว่างผู้หญิงกับผู้ชาย มันฉีมีล่ามกสกปรกจำบักจำเจียน อยู่หันละ เสียดสีกันอยู่หันไม่จะมีค่อยเสียจำบักจำเจียน เรื่องสอยพี่น้องก็จะถือว่าเป็น ลามกเพราะว่าสอยกับหมอลำก่อนมานำกันกับแค้นเนี่ยคู่กัน
ของธรรมดา
มาแต่ดึกดำบรรพ์ เพราะฉะนั้นเพิ่นว่านกแต่แต่กระบินความฟังซี่ เพิ่นว่าคนสีดีดากเป็นสีขอดขอดปะนะ ขอดแบบนี้นี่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 
โอ้ดังแบบนี้
โอ้
ดากค่อนๆ บ่
ดากขอด
ขอดขอดขอด
ขอดขอด
โอ้ อันนี้
นำยามใดก็คิดฮอดลาวอยู่หมดปี ซุมดากขอดน่ะ โอ้ ซุมที่นำบ่ดีกะไทยสีลำๆ ดากเป็นสีงามๆ กะท้องสีเป๋ๆ สิละนอนเล่ๆ กะบ่ดีดบ่เด้ง สิละนอนเลียงๆ คือจั่งหมูตาย ซุมบ่ใส่บ่ใครได้ นี่กะสอย
สอยสอย
จังไห้สิสอยอีก
เออ จังไห้สอยอีก เว้าเรื่องสอยนี่หลาย เฮ็ดเป็นธรรมเนียบไว้แล้ว
เออ
ถ้าผู้ใดว่าเฮาสอยเขาสิจับนี่ ข่อยลงทะเบียนไปหมดแล้ว
ก็ถืกจับก่อนหมู่
อ้าว เป็นหยังต้องถืกจับ
ฮะ
เป็นหยังต้องถืกจับ
ถืกจับจังได๋ ข่อยสิจับเขานั่นแหละ เขา
โอ้
เอาก่อนสอยข่อยไปสอยอ่ะ
โอ้ ลิขสิทธิ์ ลิขสิทธิ์
ข่อยลิขสิทธิ์ไว้หมดแล้วเด้
อ๋อ
หลานข่อยเป็นด็อกเตอร์
เออ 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 เออ
หลานเขย
เออ โอเค เออ ลิขสิทธิ์
เพิ่นเลยเฮ็ดลิขสิทธิ์ให้ ผู้ใดสอยก่อนใดก็ซ่าง คือของข่อยหมดอ่ะ
ถ้าอยากสอยต้องมาเสียเงินให้ก่อน
ท่านข่อยสิเอาเรื่องได้หมดแล้ว
เออ เออ ต้องมา
เพราะว่าข่อยเฮ็ดก่อนหมู่ ข่อยเฮ็ดกันเด็กน้อยไว้
เออ
เดี๋ยวเด็กน้อยคู่มื้อหัวมันดีเด้ มันสิไปลิขสิทธิ์ก่อนเฮา
แม่น แม่น
เฮาเฮ็ดก่อนมัน มันสิว่าพ่อใหญ่สวนบ่รู้จักอีโหน่อีเหน่นะ เดี๋ยวรู้
เอาละ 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 คลิปนี้เอา
คลิปนี้เอาส่ำนี้ซะก่อนครับ หลาสวนอยู่นี่อยู่ประเทศนอก เดี๋ยวนี้ โอ้ หนาวคัก จักหน่อยหิมะลงครับ อันนี้คลิปนี้ สวัสดีครับ